โรงเรียนบ้านห้วยเหล็กไฟสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สอง ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่บ้านนาคำหมู่ที่ เก้า ตำบลนิคมน้ำอูน อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน บุคลากรภายในโรงเรียนประกอบด้วยผู้อำนวยการสถานศึกษา หนึ่ง คน ครูประจำการ สิบห้า คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน รวมทั้งสิ้น สิบแปด คน บริหารงานโดยนายคำนวณแก้วคำสอน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยเหล็กไฟ
โรงเรียนบ้านห้วยเหล็กไฟเป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนที่มีผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยมีการบูรณาการความรู้และทักษะในด้านต่างๆ เพื่อเตรียมความพร้อมให้นักเรียนก้าวสู่โลกแห่งการทำงาน และการดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพ นอกจากการเรียนการสอนในห้องเรียนแล้ว โรงเรียนยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะอาชีพ เพื่อให้นักเรียนสามารถใช้ความรู้และทักษะที่ได้รับไปสร้างสรรค์อาชีพและสร้างรายได้ให้กับตนเองในอนาคต นอกจากนี้ โรงเรียนยังน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ มาเป็นแนวทางในการพัฒนาผู้เรียนทั้ง สี่ ข้อ ได้แก่ หนึ่ง การสร้างคนไทยให้เป็นคนดี มีคุณธรรม สอง การสร้างคนไทยให้มีทักษะความสามารถที่จะแข่งขันได้ในระดับนานาชาติ สาม การสร้างระบบการศึกษาให้สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพ สี่ การส่งเสริมความร่วมมือระหว่างโรงเรียนและชุมชนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนบ้านห้วยเหล็กไฟจึงไม่เพียงแค่เป็นสถานที่สำหรับการเรียนรู้ในตำรา แต่ยังเป็นแหล่งบ่มเพาะความรู้ ทักษะ และคุณธรรม ที่จะพัฒนานักเรียนให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพและพร้อมเผชิญกับความท้าทายในอนาคต การสอนคุณธรรมและจริยธรรมในโรงเรียนบ้านห้วยเหล็กไฟเป็นแนวทางสำคัญในการพัฒนานักเรียนให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ โรงเรียนได้ดำเนินงานตามหลักการ สาม เสาหลัก และ ห้า กลยุทธ์ของโครงการกองทุนการศึกษา เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และวินัยในนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ สาม เสาหลักของการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม เสาหลักที่ หนึ่ง การส่งเสริมให้เด็กได้เรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพ โรงเรียนมุ่งมั่นพัฒนาสภาพแวดล้อมทางการศึกษา ทั้งด้านกายภาพและหลักสูตร เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ในสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุด ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพครู และสนับสนุนการพัฒนาตนเองของครูอย่างต่อเนื่อง เสาหลักที่ สอง ให้เด็กสำเร็จการศึกษาอย่างมีคุณภาพ การจัดการเรียนการสอนที่เน้นการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนแต่ละคน โดยมีการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนสามารถสำเร็จการศึกษา และนำความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ เสาหลักที่ สาม ให้เด็กได้รับการปลูกฝังวินัย คุณธรรม และจริยธรรม โรงเรียนมุ่งเน้นการปลูกฝังวินัยและจริยธรรมผ่านการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ การจัดค่ายคุณธรรม และการใช้ครูเป็นแบบอย่างที่ดี ห้า กลยุทธ์ในการดำเนินการ กลยุทธ์ที่ หนึ่ง การพัฒนาครูให้มีศักยภาพ โรงเรียนจัดอบรมและเวิร์กช็อปสำหรับครูอย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างทักษะการสอนและความรู้ในสาขาวิชาต่างๆ กลยุทธ์ที่ สอง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนมีการติดตามความก้าวหน้าของนักเรียน และจัดกิจกรรมเสริมทักษะเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลยุทธ์ที่ สาม การพัฒนาคุณลักษณะนักเรียน โรงเรียนจัดกิจกรรมที่เน้นการปลูกฝังวินัยและจริยธรรม เช่น ค่ายคุณธรรม และการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง กลยุทธ์ที่ สี่ การพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ โรงเรียนสนับสนุนการเรียนรู้ทักษะชีวิตและอาชีพเพื่อเตรียมความพร้อมให้นักเรียน กลยุทธ์ที่ ห้า การบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนเน้นการบริหารจัดการที่โปร่งใสและมีประสิทธิภาพ โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในโรงเรียน